เรียบร้อยนะครับ สายไปแล้วนี่ดู ส่งยาวๆนะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับผม กัดแล้วนะครับ โอ้โห สายใหญ่เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีอีกหนึ่งวัน มาตามหาปลาช่อนเหมือนเดิมครับผม ก็เดี๋ยวลองตีช่องนี้กันนะเนี่ย เคยทำหลุดไว้นะครับ เนี่ยช่องดูดน้ำเข้านาเขาเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิวันนี้จะมีตัวกัดไหม น้ำน้อยกว่าวันนั้นนะ มีปลาขยับนะครับ อยู่ข้างในเนี่ย ตรงนี้มันมีหน้าท่ออยู่นะครับ ท่อคาบ ท่อ ลอดของ ของอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ของเล็กๆ บางวันมันก็มีเข้ามาในนี้ครับ บางวันก็ไม่มี ไม่น่าจะมีตรงนี้ ถ้ามีน่าจะกัดแล้วครับ น้ำมันน้อย ลองดูฝั่งนี้ดิฝั่งคลองเนี่ย มีไหมมีไหม มีสักบาบไหม มันขึ้นอยู่กับจังหวะครับ บางทีเข้ามาก็กัด บางทีเข้ามาก็ไม่กัด แต่ปลานะมันมีครับ แต่มันคงไม่เยอะอะเพราะว่าน้ำมันเคยแห้งไปแล้ว แล้วก็เขาลอกไปช่วงนั้นนะคือคนหาปลาเยอะครับ ลองดูตรงแหน่นี่สิครับ หนาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแหน่ไม่หนาแล้วครับแต่อันนี้มันหนา หญ้า มันค่อนข้างหนาอยู่นะ กัดแล้วนะครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมก็ถือว่าใหญ่ครับแบบนี้ ตีไปตีมาขึ้นมากัดนะครับผม ตัวดำเมี่ยมเลยน้ำมันใสเลยน้ำมันตื้นนะครับ แหนไม่หนาหญ้ามันค่อนข้างหนาครับ เต็มปากเลยครับผม แป๊บหนึ่ง นี่ครับผม ไซส์น่าจะประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับผม มันอ้วนมากเลยครับปลา มันกินอะไรครับรู้ในคอเนี่ย นี่อ๋อสะบัดหลุดแล้วครับสะบัดออกไปแล้วกัดเม่นนะครับผมเม่นยางแคะนะครับ ตัวเบ็ดมันจะสะบัดออกมาแล้วก็มันติดเพดานนะ ตัวสีเขียวแก่นะครับเหยื่อ สายงามเลยแต้มแรกนะครับผม ก็ ของมันก็เล็กๆเองครับผมแต่ลกนะก็คือหาจะหยอดแบบนี้ครับ ถ้ามันเจอเหยื่อมันก็ซัดเต็มๆแบบเมื่อกี้เลย ไม่ระแวงเลยนะครับผม นี่ สายงามตัวดำปิด <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตีกันต่อครับ น่ากัด น่ากัดจริงๆ เรียบร้อยนะครับสายไปแล้วนี่ ดู ส่งยาวๆนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับผม นี่แน่วิ่งมาซัดแบบปุ๊บเลย เห็นมันนูนแต่นู่นนะครับปุ๊บ <laughs> พอมันกัดแล้วผมก็ปล่อยเลย จริงๆที่แรกผมกะจะตัดสินใจวัดแล้วนะครับผมแต่ เห็นสายมันวิ่งนะครับ <laughs> เลยเล่นกันมาหน่อยนะครับผม นี่แน่ช่อนน้ำน้อยๆเลยลองเล็กๆอ้วนนะครับผมเห็นนี้แต่อ้วนนะครับดู สายงามนะครับผม2 ขีด นี่กัดเม่นเข้าไปครับผมเต็มปากเต็มคำเลยครับผมตัวที่2นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตีต่อเลยครับผม ไปลุยกันต่อครับ อุ้ย ตกหลุมอะไรรู้เมื่อกี้เนี่ย ไม่มีเหรอ กี่โอ้กัด อาจจะไม่เห็นนะครับตอนกัดนะ ผมก็ไม่เห็นนะครับเห็นแต่น้ำมันบานเฉย มานี่ละ หลุดสิลูก แม่ นู่น ไปกัดอยู่ตรงนู้นนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ นี่เมื่อกี้ผมยืนตีอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวกัดไง ก็เลยเดินเลาะเข้าไปข้างในครับ กัดจริงๆแต่ก็ไม่ใหญ่นะครับผมแต่ก็เก็บไปนะครับผมนี่ ซัดเม่นนะครับผมไซส์เม่น นี่ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ กัดเม่นยางแคะตัวที่3แล้วเดี๋ยวตีต่อนะครับผม ไปลุยกันต่อครับเดี๋ยวหนีไปก่อนอันนี้ อาจจะมีอีก ร่องมันนิดเดียวนะครับผมน้ำตื้นเลยถ้ามันจะกัดเนี่ย ไม้เดียวเท่านั้นถ้าตีไปตรงกันนะ ขายปะเนี่ย เอ้าอยู่เฉยเลยค่อยๆวัดนะครับ ตัวนี้ ผมเข้าไปเต็มๆเลย สองตัวติดเลยครับตรงเนี้ยแต่ตัวนี้ผมไม่เอานะครับผมจะปล่อยไปนะครับ ดูครับผมเข้าไปเต็มๆนะครับดู นี่ นิ้วโป้งมือผมอะ ปากกันนะ โอ้โหแกะยากเลยถ้าดูแล้วอะ กัดเม่นกันนะครับผม เต็มปากเต็มคำ ขีมไม่ได้เอามาด้วยนะ นี่ครับ ปล่อยนะครับผม ไป นี่ครับตัวเบ็ดมันจะออกอย่างเงี้ยติดง่ายนะครับผมเม่น โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับ ถ้ามีตัวเนี่ยผมให้ไม้สองไม้นะอุ๊ยเรียบร้อยไม้สองไม้นะอุ๊ยเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยโอ้ หลุดเฉย เฮ้ย กระเด็นหลุดเลยนะ ไปเลยครับอดนะครับ กัดเต็มๆวัดแรงอยู่นะแต่มันกระเด็นนะครับเมื่อกี้นี้ แม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตรงนี้ก็ เหมือนจะเงียบไปนะครับแต่ผมตอนเข้าไปข้างในผมตีไปแล้ว มันไม่มีอุ้ยปลาอะไรนะชายตลิ่งเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีปลาจะตามนะครับ เหมือนมีปลาจะตามมันอยู่ตรงนี้นะ ในกอไม้เนี่ย แถวๆนี้ละ เมื่อกี้นี่มันหวั่นเลยนะ ไม่แน่ใจว่าปลาหรือกบนะครับ อุ้ย อะไรวะนะ ผมว่ากบนะอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช่ปลา น้ำกระจายเลยโดดเหมือนจะโดดอะ กบก็ตัวใหญ่อะดูแล้ว โอ้ ดู ให้ตายเถอะ สายไปขัดกันไม้พอดี ตีไปไกลด้วยครับเผื่อมันจะโดนกัดอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้โห กบนะ ตัวเริ่มเลยนะครับผมว่ามันจะตัวใหญ่เลยนะ เหมือนจะตัวไม่ธรรมดานะครับกบดู เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งกัดนะ โดดแล้วครับผม สายไปพลาดอยู่พอดีเมื่อกี้นี้ ดู ครับ ตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่อ่ะ กัดเม่นนะครับผม ตรงนี้เคยได้แต่ปลานะแต่วันนี้ได้กบเฉยเลย ดู <laughs> เอาไม่แน่ลุงที่บ้านก็จะเอาไหมมันเล็กด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวปล่อยไปนะครับผม ไม่ต้องร้องเดี๋ยวจะปล่อย หมาเห่าร้องหมาเห่า ไป ลงไปแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะโดดเหมือนใหญ่เลย ไปหาใหม่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พอแล้วครับผม เวลาก็ที่พอนี่ก็5 โมงกว่าแล้วครับผม5 โมงเย็นนะครับผม กับหมายที่ไปตีมานะครับ เป็นร่องน้ำเล็กนะครับผม ก็ถือว่าพอมีตัวกัดครับ ไม่เยอะไม่น้อยครับผม แล้วก็ไซส์ก็ไม่ใหญ่ <laughs> ก็พอมีแต้มครับ วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ได้ปลาได้กบนะครับผม ปลาก็3 แต้ม 3-4 แต้มนะครับผม กบตัวหนึ่งแต่ก็ปล่อยไปนะครับ กบไม่ได้เอามา ตัวไม่ใหญ่ ทีแรกว่าจะไปฝากเขาครับ แต่ก็คือตัวมันเล็กนะก็เลยปล่อยไปเลย ส่วนเหยื่อหลักๆก็เนี่ยครับ เป็นเม่นนะครับผม เม่นยางแคระนะครับ สีเขียวแก่นะครับผมตัวนี้ เขียวเข้ม ตัวหมานเลย ครับ อุปกรณ์ก็คัน V-Bass นะครับผม รอกก็ชิมาโน่แบทไลท์ครับ วันนี้ก็พอนะครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ